ยิง
สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ มื้อนี้มาหยัง อีคิวมาอะไร
นี่หุ่น ดีค่ะ
อีคิวมาทำอะไร
นี่พูดนี่
ก้นมันแซง
อีคิวมากลมัน
นี่หุ่นนี่หุ่น
เข้าป่าเข้าดงคือเก่าเนาะค่ะ
นี่
จ๊ะเอ๋
อย่าอ้อยแอลูกนะ ฮะ โอ้หน่วยละโลพุ่นนะ พ่อหวานกับแม่ตุนเนาะค่ะ นักกระหนุ่มบ้านนาเนาะค่ะ อีคิวนั่งดู
ถ้าพี่ใจ
แม่ล่ะ ค่ะ ก็มาทงมาทำคือเก่าเนาะค่ะ ชีวิตอีสานบ้านเฮา
วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ดูว่า
ขอปราบเซียนได้ไหม
หัวมันจะเล็กจะใหญ่
ขอปราบเซียนได้ไหมหัวนี้น่ะ
เดี๋ยวเนาะค่ะสิพาไปเบิ่งหัวมันใหญ่เนาะค่ะเพิ่นเอิ้นได้ว่าได้หัวมันใหญ่อยู่ทางพุ่นเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะค่ะ
พังสงคราม
โอ้ ว่าเบิ่งว่าเบิ่งหนุ่มหนุ่มโทนกับแม่น้องมีตังเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาฟังสงครามพี่น้อง
มาฟังกันตัวฟังสงครามเพื่อนได้สองผัวเมียนี่
ครับหัวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ป้าพี่น้องเบิ่งหัวมันพุทธค่ะ แต่หัวใหญ่ๆ
ซับหัวแล้วค่ะซับหัวแล้วค่ะ
พี่ดาคะ อ๋อมีแต่หัวใหญ่ๆค่ะ เฉพาะเพิ่นจังมีซีรีส์เนาะสองผัวเมียนี่เนาะ เอากระสอบมาใส่เหรอมื้อนี้
กินท่าเดียวกับพวกมึง
ป้า
ผู้ถังก็เอามาอยู่
<laughs> แต่หัวใหญ่ๆเนาะค่ะ หัวใหญ่ก็น้องยิงได้อีก
เป็นไดเป็นได
มา
เป็นได
มาพังสงครามเพิ่นสองผัวเมียนี่
ผู้เป้ของหวานค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไปเอ็ดเสื่อมเนาะค่ะ
ระดับฝีมือพี่น้องคนแบบบ่เห็นหัวเลย
ปอผู้เราเห็นเอาให้หัวใหญ่
โซ่พี่น้องคุณเบิ่งแหน่
โอ้ยสิไปกลนอยู่ข้างมักโทนแล้วบัดเนี่ย
โอ้เจอหัวอีกแล้ว
ผู้ป่านไทยเรือน
โทนทัน โทน ถมดินไปฟังผู้กูจะไปกลนฟังผู้
มันมายองให้กูบ่
หัวให้ญาติแหน่ <laughs>
คุณตำแหน่งที่
เออ
อุ้ยสมาทางหัวน้อยนะ
แม่นแล้วมีหมักโจกเท้าเอาชาวเอา
ทางหัวน้อยจริงๆ
เอาตกมา
ปุดา
มา
<laughs> พ่อหวานพ่อเด้อดบักโจกขึ้นแล้ว โอ้น้องอีคิวก็พ่อหวานอยู่ฝากก็ไผ่ทั้งมวล
เรือบ่เอ็นนี่ เป็นหัวพี่น้องเลย
เอาออกนะแม่หัวมันสิกุนไปทางหันอยู่ค่ะ
มันบ่มีเครือมันว่าอยู่นี่ เอามาคนเบิ่งซื่อๆ
กลเบิ่งซื่อๆอันนี้ค่ะ
อืม
ป้ากระเสิร์ตกลอีหลีมันสิได้สำเลอ พี่ดอกหัวนึงบ่เห็นนะนี่
หัวไม่ใหญ่ปานใดค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
เธอจะว่าแม่นหยัง
<laughs> น้องหญิงน้องหญิงมาเอาอันพัวนี้เนาะพัวเดียวได้นี่ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวหาบเดียวได้นี่พอ
เป็นได้เป็นได้คอยว่าแล้วคอยสิมากาดเซียนนี่
ปุ่นน่ะ หาบเดียวได้นี่ค่ะ ห้าหัวหัวเลยเนาะค่ะหาบเดียว อันนี้กะ บริวารโอ้ยตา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 ย
ลุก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 
ตายอยู่นี่แหละ
ขอโทษขอโทษ
<laughs> ถ่ายใกล้โพดบอกว่า <laughs> พระเจ้าบอกโจ๊กสามหัวน้องหญิง
มันอยู่ทางหนึ่งคนไปทางหนึ่ง
มึงเบิ่งหนุ่มโทนกล อีคิวกับมาน้ำได้ค่ะ แต่ว่า ถ่ายคุณมันมันกลัวค่ะ
มัน เป็นคืออยู่เนาะมันไหนเนาะ มันขนาดขุดมันนี่
มีแต่เครือมันค่ะ ยังไม่เจอหัวมันอยู่ อันนี้เครือมันอยู่เหรอ
มันลงเหรอคะเฮ้ยโอ้โทน
เลย
<laughs> ลงเลยล่ะ โอ้ยเบิ่งตัวฝั่งสงครามเลยเนาะค่ะอันนี้ลงไปนี้สงครามเนาะค่ะ กิ้งลงไปนี้ตายเลย <laughs>
บ่มีโอกาสได้คืน
เออ ถ้ากิ้งลงนี้คือหมักกองดองอย่างเดียว
ฟังเพลงไก่บ้านแล้วแล้วเจ้า
<laughs>
อ้า
เม็ดเตอ
อ้า
<laughs>
ฉันว่ามันหัวน้อย
เจาะบัดเดียวพะแม่นเลยเหรอ
บ่เกี่ยวดอกเป็นน้ำก้นก้นก้นพอไอ้แจ๊ะ
กวนใกล้เหรอ
บ่เห็นเติมหัวมันลงเลยฮะซับพ่อป้องพ่อแตะแตะใกล้ๆหน้าหญิง
อืม
อืมกดเหี้ยเลย
มาเบิ่งหนุ่มบ้านนาเนาะค่ะ นั่นก็น้องอีคิวนั่งให้กำลังใจเนาะค่ะ
หมดทำเลยพี่น้องเอ้ย
แนวได้เนาะค่ะ หัวมันมีแต่หัวงามๆเนาะค่ะ หนุ่มบ้านนาหัดอยากแต่ซับเด้เดี๋ยวนี้
หนุ่มมัน บ่ได้เนื้อหมูพี่น้องเอ้ย
ซับจนมุ่นอุ้ยปุ้ยเบิ่เนาะค่ะ
คนบ่เป็นคือเขา
โอ้ยน้ำมูกก็ย้อย เออดอกอีคิว อีคิวนั่งเล่นไหมนะ
ก็พี่
เบิ่งเนาะค่ะ วิธีกลมันแซงเนาะค่ะ
นิ้วแล้ว
สำหรับอัน
เลี้ยง
เอฟ ซี ท่านใดอยากเห็นใบมันเนาะค่ะใบย่ามนี้ใบมันหล่นเนาะ
เฮา
ใบมันสิอยู่เทิงกอไผ่แบบนี้เนาะค่ะเทิงใบไผ่แบบนี้มัน หล่นเบิดแล้ว มันมีใบ
ยิงมาแล้วยิงยิง
กลตามเครือมันนี่แหละค่ะ
ยิงนิ้วแล้ว
นี่เนาะเครือน้อยมันเนาะอันนี้เส้นน้อยๆนี่เนาะค่ะ
นิ้ว ยิง ยิงเบิ่งนิ้ว มึงดูเบิ่ง
นี่เนาะค่ะ
เนี่ย
ถ้าเครือใดใหญ่หัวมันก็สิใหญ่เนาะค่ะ ไปลักมันไผ่ไหม้อีกแล้วน้องนิวนะ ฮะ
ของคน
ของลุงโทษอีกแล้ว <laughs>
เอาของเพิ่นมาเถอะ
โอ๊ย เชียวจ้า
เมืองหนุ่มบ้านนาพดกุ่นเนาะค่ะ
อันนี้แม่
อันนั้นก็แม่ตุนเนาะค่ะ
แม่อันนี้
ต่อไปก็อัน หนุ่มโทนกับพ่อหวานกับแม่น้องมีตัง
โอ้ย โอ้ย
มีอยู่เธอเดี๋ยวนี้
อืม
มัมมี่
มาเลย
เบิดละ พูดไปกวนมองเมียเห็นเครือมันไว้พูดอะ
เขากลบแล้ว
ซับแล้วนะคะ
แม่น้ำแม่คือสี่เหลี่ยม
อีคิวเพิ่นก็ ย่างเล่นเนาะค่ะ
น่ะ
โชคดีเนาะค่ะป่ามันบ่ค่อยมียุงมันมันบ่มียุงเลยแหละบ่แม่นว่าบ่ค่อยมียุง
แม่เปียง
มันบ่อับซื้นคือบางหัน
มันบ่มียุงเนาะค่ะ
เอาเอาแม่เป็นยังแม่คือบ่เอิ้นว่าตากล้อง ตา แม่เป็นตากล้องแล้ว
โกนสู้เขาสู้เขา
ตั้งชื่อว่า ตาตากล้อง
น้องคิวเพิ่นก็นั่งเล่นเนาะค่ะพาเพิ่นมาอยู่ป่าอยู่ดงเนาะค่ะ
กูค่ะ
ติดติดติดไปกระเด้อไปกระเด้อไปกระเด้อหยุดตรง
ยิงมึง อืม
ไป
นี้
เออ
ถอย
เมื่อแล้ว
ยิงมึงหูดิ
เออปูปูปูไว้นั่ง
ได้ โอ้ ได้ได้ได้หัวใหญ่คือ หมูคือพวกแล้ว หมูเขาพยกขึ้น
ไปเนาะค่ะ โอ้ย
ตัวเองผัดโบได้
ยิงก็ใส่
แม่นแมงแดงกัดละบ่คือคันแท้
เงียบนี้เงียบนี้เงียบนี้
พี่กะคันนะ
ฝนคือบ่ตกคือสิมีแมงแดงวะ
พี่กะคันคืออย่าง
อ้าว
เป็นอย่างอีกละบัดนี้ คืออ้าวแฮงแท้
ขาดเครื่องพี่น้องเลย
ยิงมึงถ้ายิงนิ้ว
คือมันฝรั่ง
อืมนั่งอยู่นั่งอยู่
อ้าวทางในอีกแล้ว
นิ้ว
มีบ่
มาก่อนนะ
เธอแน่คนดูด
กลกันหลายคนนะคะ ม่วนๆค่ะกลมันแซง
ไม่คักถือ
กันมาหลายคน
บ่คัก ไม่บ่คัก
ยิง
พี่น้องเอ้ยขาวเปื้อนเบิดครับ
หมุนเบิด
อ่ะใส่ถุงให้ด้วย
อีกคิว
ค่ะ ตาโอ้โหตา
ฮะ ตากลมันเฮ้ย
นี่ผลนิ้ว
อือพูนะ ฟากัดกลอยู่พุ่นนะคะมุมมับมุมมับอยู่พุ่นเนาะ
สั่งปู
พ่อวัน กับแม่ตุน อีคิวมานั่งให้เป็นกำลังใจแม่นบ่ ค่ะ
สบาย
เอาคือสิบายบายไว้แท้
เนี่ย เนี่ยเนี่ยปืนมา
เออ
ไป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 เถอะไปเถอะ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยค่ะ
คลิปนี้
คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหนุ่มบ้านนาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย